วันนี้ฮีโน่เอเชีย
มีสาระดีๆมาฝาก
จะมาแนะนำการติดตั้งแอปกล้องหน้ารถ HINO Victor ห้าร้อย กันนะครับ
ขั้นตอนที่หนึ่งหยิบมือถือขึ้นมา แล้วเข้าไปที่ Play Store หรือ App Store พิมพ์คำว่า Roadcam R O A D C A M แล้วกดติดตั้งนะครับ
ขั้นตอนที่สอง บิดกุญแจไปที่ เอ ซี ซี on รอจนไฟกล้องสีแดงและสีน้ำเงินขึ้นกระพริบ
และส่วนขั้นตอนที่สามนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Wi-Fi มือถือ และให้เราค้นหาคำว่า ดี วี อาร์ นะครับ เสร็จแล้วให้เราพิมพ์รหัส Wi-Fi หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ขั้นตอนที่สี่ แล้วเข้าไปที่แอป Roadcam กดเข้าไปที่สัญลักษณ์รูปกล้องเพื่อเข้าแอป แค่นี้ก็สามารถเข้าไปดูวิดีโอและรูปภาพที่บันทึกไว้ได้แล้วครับผม
กดเลือกและแตะที่วิดีโอที่ต้องการบันทึก วิดีโอและรูปจะอยู่ในแกลเลอรี่ แค่นี้ก็เอาไปใช้งานได้แล้ว
Okay.
ก็วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามพวกเราฮีโน่เอเชียสระบุรี ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามช่องฮีโน่เอเชียสระบุรีด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับฮีโน่เอเชียสระบุรีหวานเจี๊ยบ